นี่นะครับแล้วก็ มาอยู่ที่กับโจ๊กเกอร์นะครับมาติดอยู่ในคุกแบล็กเกตนะ ซูมหน้า
Welcome to Blackgate. We're going to do a quick psychiatric evaluation.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่แบล็กเกตนะคะเราจะทำการสัมภาษณ์เรื่องจิตวิทยานะคะ นี่นะครับเขาเป็นหมอจิตวิทยานะครับ
Bad day, huh?
จิตแพทย์นั่นแหละ เจอรางวัลร้ายๆมาใช่ไหมคะล่ะ
Cops in this
คะ
beating on the sick and defenseless.
ตำรวจในเมืองนี้นี่เอาแต่กระทืบคนไข้ตลอดเลยนะ
Tell me something.
บอกฉันอะไรบางอย่างสิที่รัก
Have you ever had
เธอเคยได้เจอวันแย่ๆมาหรือเปล่าล่ะ อุ้ย
And what do you mean by that?
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
You of all people should know.
คนเหมือนพวกเธอน่าจะรู้จักกันดีนะ
There's nothing so cruel
ฮะ ไม่มีอะไรที่โหดร้ายมากกว่าความทรงจำหรอกนะ
biting little thunderbolts,
เป็นส่วนหนึ่งที่รุนแรง โคตรเหมือนกับฟ้าผ่าเลยแหละและทำให้มึงต้องกรีดร้องอย่างทรมานไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ไม่มีทางที่จะหยุดมันได้
horrific party crashers,
มันไม่ friendly เลยสักนิดเดียวอ่ะ
You can't even escape into madness.
เธอไม่แม้แต่จะใช้ความบ้าคลั่งนี้หนีจากความจริงได้
You meet someone who changes your life,
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีเล่นด้วยสัตว์ นี่นะครับเรา
and you feel
เล่าโดยโจ๊กเกอร์จะเข้เล่นเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเท่ไอสัตว์
know who you are anymore.
อืม
Isn't it funny how one little encounter,
นี่ เฮ้ยมันชอบไฟฟ้าด้วยอย่างเท่
leave off little pieces of your past, deform your memories
เอาอะเอาอะ ส่วนเล็กๆที่อยู่ในอดีตของมึงเนี่ยจะทำให้ความทรงจำของแก
think your whole identity?
ได้ก่อให้เกิดตัวตนที่แท้จริงของแกออกมาและทำให้คิดใหม่ว่าเฮ้ยมันโง่ไปหรือเปล่าวะแล้วมึงก็จะขับออกมาแทน
Your laughter river breaks off walls.
โอ้โหไอ้สัส อย่างมันเจ๊เก้เอาวะ ทำไมกูเล่นดีกว่าแบทแมนดีวะ
I'm going to need more specifics. How about we try some word association?
เราว่าเราควรจะ โฟกัสอะไรบางอย่างนะคะซึ่งเป็นคำว่าสักความสัมพันธ์น่ะได้หรือเปล่าล่ะ
That sounds
วีอะไรวะ อะไรวะเนี่ย What the fuck
<laughs> Okay.
โอเค
One more.
อีกอย่างนะคะ
And I need you to be serious.
อยากให้คุณซีเรียสกับเรื่องนี้ด้วยนะ
Fate.
ความโชคชะตาล่ะคะ
You want to know something?
<laughs> รู้ไหมอะไรตลกอะฮะ
I used to think
ฉันเคยคิดว่าโชคชะตาเนี่ยมันเป็นสิ่งแย่ๆมันไม่ใช่แบบว่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานนะแต่มันขับเคลื่อนด้วยธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละ
predetermined, not by some higher rules. Tonight,
ในคืนนี้ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนไปอะไรจะเปลี่ยนไปล่ะคะ
I had the feeling
เคยรู้สึกไหมว่าทั้งชีวิตของเธอเนี่ย มันถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะฮะ
Is that how you feel?
คุณรู้สึกอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วครับใช่
Now I realize
ตอนที่ผมรู้แล้วว่าการต่อสู้เนี่ยทุกอย่างวันที่เลวร้ายและความโหดร้ายเนี่ย มันทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือของโชคชะตาแล้วล่ะ
So now you see fate differently?
โอ้โห แล้วคุณเห็นโชคชะตาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะแน่นอนอยู่แล้วนะตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าไม่มีโอกาสที่จะเจอกับสิ่งที่มันควรจะเป็นไปแต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะนำพา มาเจอกับคนที่ฉันเจอคืนนี้ไงล่ะ มันพูดถึงแบทแมนอยู่นะครับตอนนี้
So you've met someone
คุณเจอคนที่พิเศษเหรอคะ
special?
ใช่แล้วล่ะ
And you might say
เธอจะพูดได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกอย่างเลยเหรอคะ
Absolutely.
แน่นอนอยู่แล้ว
I mean,
ฉันหมายความว่า
do you realize what
เธอเคยคิดไหมว่า
world,
โลกที่เราอยู่เนี่ย
how lonely it is to wade through all that friendship filth on your own?
มันโดดเดี่ยว ขนาดไหนที่เธอต้องอยู่ด้วยตัวคน เดียวนะฮะ
It is kind of lonely,
มันก็โดดเดี่ยวจริงๆนะ
isn't it?
Of course.
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วเธอเข้าใจดีนี่
Of course, you understand.
แม้แต่ท่ามกลางผู้คน
Even in a crowd of other screwballs.
เมื่อเธออยู่คนเดียว เธอจะสามารถเตะ
Call, yell, scream at the top of your
ข่วน ตะโกน กรีดร้องจนสุดปอดขึ้นมาเนี่ย แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าเธอเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่แล้ว ฉันรู้สึกว่าบางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันติดอยู่ในเส้นทางที่ไปไหนก็ไม่รู้ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ตอนนี้อะนะ
You feel like
ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเจอคน
you've got someone by your side
ที่อยู่ข้างคุณใช่ไหมล่ะคะ
to share the journey.
ที่เดินทางไปกับคุณอะใช่ใช่แล้วล่ะ
Yes.
และไอ้คนนี้เนี่ยมัน
And this person has shown me an exit ramp on this road to madness.
โฉบมาหา ฉัน แล้วเต็มไปด้วย ความบ้าคลั่ง
A way to a far more interesting.
เป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากๆเลยแหละ โอ้โห นี่คือแบบว่า คือมันเล่าถึงฮาร์ลีควินนะครับ นี่คือคนที่มาสัมภาษณ์เราเนี่ยคือฮาร์ลีควินครับ เป็นจิตแพทย์นะ คือมันทั้งเล่าเรื่องประวัติของมัน แล้วก็มาพูดถึงแบทแมนอยู่นะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าไอ้ฮาร์ลีมันเสือกคิดว่ามันเล่าถึงตัวมันเองนะครับ มันก็อะไรประมาณนี้นะ โอเคไอเชเล่าเรื่องจึงดีวะเชแต่แปลลงชิบหายเลย <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยแดงสนธยาเหรอสัตว์ <laughs> อีหยังวะนี่ แล้ว
How does that make you feel?
มันทำให้คุณรู้สึกยังไงล่ะคะ อะไรเนี่ยบางบน เอาเฮ้ยแบทแมนกูไอ้เหี้ย นั่นไงมันโยนนะครับ มันโยนโจ๊กเกอร์ลงสารเคมีใช่ไหมนั่นไง
I feel adrift, floating,
ตามประวัติเลย มันรู้สึกเหมือนลอยอ่ะ
like someone's pulled the stopper on my reality, and I'm sucked down the drain into something new.
เหมือนใคร ก็ตามมันกำลัง โยนกูมาใน ความจริงอ่ะ แล้วกูก็ ถูกดึงเข้าไปในอะไรบาง อย่างที่ใหม่มาก
It's all very exciting, really.
มันน่าตื่นเต้นมากเลยล่ะ จริงๆแล้ว อะนะ
You wouldn't know what that feels like, I'm sure.
เธอไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงอ่ะ
I might.
ฉันอาจจะรู้สึก
Can you tell me more about how this person makes you feel?
นะคะ บอกได้ไหมคะ ว่า คนนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกยังไงอ่ะ นี่ ครับ
It's like meeting someone I can actually relate to.
มันเหมือนกับ เจอใครสักคนหนึ่งที่ ดูจะเหมือนกันนะ
Which, believe me, dear,
เชื่อฉันเถอะที่รัก
I've never felt before.
มันไม่รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเลยละ
You understand.
เธอเข้าใจใช่ไหม ล่ะ
You're someone who's not afraid to let go and fall.
เธอเป็นคน ที่ไม่เกรงกลัวที่จะปล่อยมันและตกลงมา
Free falling.
ตกลงมาอย่างอิสระเลย แหละ
And I didn't pack a chute.
แล้วก็ไม่ได้ ถึงได้คิดหน้าที่หลังด้วยซ้ำอ่ะ รู้ไหมว่าหมายความว่าไงอ่ะ
Do you know what I mean?
Yes.
ใช่ค่ะฉันรู้ดีค่ะ
Yes, I do.
I figured you
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องนึกออก
So, may I ask, who is this person?
งั้น ฉันถามได้ไหมคะว่าคนนั้นคือใครเหรอคะ
Someone very,
โอ้เขาเป็นคนที่
very special.
พิเศษมากๆเลยแหละ
But whose real name I
นะ ชื่อจริงฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ
don't know yet.
My name's Harleen.
ฉันชื่อฮารีนค่ะ
Harleen Quinzel.
ฮารีนควินเซล โอ้ชื่อน่ารักมากเลย
Your friends call you
เพื่อนเธอเรียกว่าฮารี่ใช่ไหม ฉันไม่มีเพื่อนเยอะค่ะ
I don't have a lot of friends.
Huh.
อ๋อฮารี่
You got one now.
เธอมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วล่ะนะ นี่ครับฮาร์ลีควินนะครับ โอ้โหแม่ง โจ๊กเกอร์มึงฉลาดเกินไปแล้วไอ้สัตว์มึงทั้งเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบทแมนแล้วก็พยายามจะบังคับให้ ฮาร์ลีควินเซลไปเป็นลูกน้องมันด้วยนะครับโอ้โหแม่ง เจ๊เคเป็นการเล่าเรื่องที่ แยบยลมากๆครับสุดยอดจริง <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคต่อแบทแมน กลับมาแล้วนะครับ แล้วนี่ทำไม มึงต้องทำอย่างนี้นั่นวะฮะ โอ้โหแบทแมนมันคิดถึง ฉากอะไรวะเนี่ย มันก็ย้อนความนะครับตอนที่โจ๊กเกอร์มันถามแบทแมน part ที่แล้ว โอ้โหโอ้โหนี่มันตอนที่ พ่อแม่แบทแมนถูกฆ่าดีหว่า นี่นะครับ ถูกฆ่าในตรอก <laughs> เราก็เห็นจะเบื่อแล้วล่ะในหนังอะไอ้เหี้ย <laughs> นี่ครับ ถูกยิงในตรอก เดี๋ยวก่อนนะ
Why do you do what you do?
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
Master Bruce,
แต่สัญญาไว้ยังไงล่ะ
it might be a bit anticlimactic,
มันอาจจะ ขัดแย้งหน่อยนะครับแต่
you might finally be ready to celebrate Christmas Eve,
ผมหวังว่าคุณจะ มา ฉลองวันคริสต์มาสอีฟนะครับ
now that the Joker's behind bars.
โจ๊กเกอร์ต้องติดคุกไปแล้วนี่ ครับ
Bane is still out there.
เบนยังอยู่ข้างนอกนั่นผมต้องตามหาสัญญาณ
I've got to locate the signal from the tracker I placed on him.
ที่ติด The Tracker เพื่อตามหามัน อัลเฟรด
Even you must eat, sir.
คุณต้องกินบ้าน นะครับ
If you hadn't called the police, he'd already be in custody.
ถ้าคุณไม่เรียกตำรวจมาเนี่ ยมันคงติดคุกไปแล้วล่ะ อ้าวแบทแมนอย่าโทษอัลเฟรดดิวะ คุณรู้ไหมครับ
You know, I made a
ผมได้สัญญากับ ตัวเองไว้ว่า
to your parents.
ถึงครอบครัวคุณนะ
Not now, Alfred.
ไม่ใช่ตอนนี้อัลเฟรด เชฟแบทแมนหัวร้อนแล้วครับ คืออัลเฟรดเขาก็หัวนั่นแหละ นี่แบทแมนเขาก็ตามสัญญาณเบนนะครับ ติด tracker ไว้
Sounds like this could be Bane or one of his men.
ว่านี่จะเป็นที่ของ เบนหรือไม่ก็คนของเบน
If I hurry to the GCPD morgue, I can inspect the body and the autopsy report.
ถ้าฉันไปที่ GCPD ได้แล้วก็
Well, before you leave,
ก่อนที่จะไปนะครับผมได้
I've run some tests on the compound you found at the steel mill.
test อาวุธที่ Steel Mill ด้วยนะครับ
Looks like a match for your globular projectile for non-lethal restraint.
มันอาจจะทำให้คุณ เนี่ยใช้งานได้ สะดวก
You mean the glue grenade?
อ๋อไปถึงระเบิดกาวนะ
Indeed.
ใช่ครับ
The resin has finished curing.
ทุกอย่างถูกสร้างไว้ แล้วอยู่ที่ workbench ครับ
It's at your workbench.
ระเบิด กาวครับ
Of course, I'd recommend testing it here in the lab before you go,
แน่นอนว่า ผมจะลองให้คุณ test ไปก็ได้นะใน lab ถ้าก็ ว่าก่อนที่คุณไปอ่ะ
but I'm sure you won't listen to me.
แต่คุณคงไม่ฟังผมหรอกคุณไม่เคยฟังโอ้โหอัลเฟรดอย่าพูดงี้ดิวะ ไอ้เชี่ยสงสารอัลเฟรดว่ะ คือผมเข้าใจอัลเฟรดนะว่าเขาห่วงไง แต่แบทแมนมันโหดรันครับช่วงนี้มันโหดรันมากมันเลยไม่ยอมฟังเลย โอ้โห แย่แย่แย่